นักแก้ตัวมักฉลาดน้อยลงเรื่อยๆ มนุษย์ฉลาดขึ้นเพราะฝึกแก้ไขข้อผิดพลาด ไม่มีใครฉลาดเพราะเกิดมาเก่งเลย ทำถูกหมดเลย คนเก่งเก่งขึ้นมาจากการแก้ปัญหาวันละสิบข้อร้อยข้อทั้งนั้น แต่คนส่วนใหญ่ไม่ต้องการแก้ไขข้อผิดพลาด ไม่แม้แต่จะอยากเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เพราะชีวิตมักบีบให้ต้องรักษาหน้า โลกนี้จึงเต็มไปด้วยคนฉลาดที่ฉลาดไม่สุด เพราะครึ่งหนึ่งของความฉลาดต้องเอามาใช้ฝึกแก้ตัว หรือหาเหตุผลกล่าวโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น แค่ฝึกที่จะพูดถึงความผิดพลาดในแบบที่จะช่วยให้คนอื่นเข้าใจต้นเหตุของปัญหา และท้าทายตัวเองให้นึกสนุกกับการหาทางออกดีๆ ความฉลาดก็แหลมคมขึ้นนิดหนึ่งแล้ว แต่พอฝึกดัดให้ข้อเท็จจริงบิดเบี้ยว จิตจะทึบลงทุกทีด้วยความไม่ซื่อตรง และพอฝึกใช้น้ำเสียงห้าวหาญในการโยนบาปให้แพะ เสียงจะกร้าวแบบอันธพาลด้วยใจหยาบขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งคิดยิ่งพูดเป็นอกุศลมากขึ้นเท่าไหร่ สมองยิ่งทำงานรับใช้ความมืด จิตจะยิ่งพอกโมหะห่อหุ้มตัวมากขึ้นเท่านั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่คนฉลาดตอนเรียนจำนวนมาก รู้สึกว่าในหัวตัวเองมืดมนลง ฉลาดน้อยลง หลังจากเป็นนักแก้ตัวตอนทำงานไปพักใหญ่ ไม่ไบรท์ไม่ฉลาดแจ่มใสโปร่งโล่งตอนต้องใช้หัวคิดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว